สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาเล่าเรื่องราว 2 เรื่องซ้อนนะครับ เป็นเรื่องราวอยู่ในคอนเทนต์เดียวกันที่ศึก ONE Championship ทำขึ้นมาใน IG วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แล้วก็เพชรทนง แล้วก็ยังมีชิงกิซอาราซอฟนะครับ ตอนนี้โผล่มารับแสงแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวย้อนไปดูนะจะได้รู้เรื่องราวศึก ONE ที่ผมหยิบเอามาเล่า ซึ่งก็ขอเล่าคร่าวๆตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู โดยใน IG Instagram ของศึก ONE ตอนเนี้ยเขามีโพลอันนึงขึ้นมาทำแบบขำๆ ว่าในสายตาของพวกคุณเนี่ยใครเก่งที่สุดในแบบปอนด์ต่อปอนด์ซึ่งนักมวยไม่ได้มาตะบันหน้ากันจริงๆนะครับศึก ONE เอานักมวยสายยืนสู้มาซ้อยกันในจินตนาการ ก็ไปเลือกมาทั้งสิ้น 16 คนนะครับ เป็นมวยรอบมโนจินตนาการ ไม่ได้บอกได้ว่ากติกาไหนที่จะให้ชกกัน ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือว่าคิกบ็อกซิ่งก็สุดจินตนาการของผู้โหวตอะที่จะคิดเอา โดย 16 คนเนี่ยมีตั้งแต่ไซส์จิ๋วสตรอเวทอย่างพระจันทร์ฉายนะครับ ไปจนถึงยันไซส์ใหญ่ยักษ์อย่างโรมันเคเคลีย ซึ่งศึก ONE ก็ประกบคู่เจอกันแบบอีรุงตุงนางไปหมดนะครับ กระโดดมั่วซั่วข้ามรุ่น แล้วก็ให้แฟนมวยไปโหวตว่าในแต่ละคู่เนี่ยแฟนๆคิดว่าถ้าเกิดเจอกันในการสมมุติ ในการมโนเนี่ยใครจะชนะใคร แล้วก็เอาผลโหวตมาเป็นตัวตัดสินนะครับว่าใครชนะใครก็เข้ารอบไปเรื่อยๆ โดยผมขอย้อนเนื้อหาที่ผมทำไว้อีกนิดนึงนะว่าตอนนี้มาถึงคู่ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้จะต้องเจอกับเพชรทนงในโลกสมมุติโลกมโนนะครับแต่ว่าผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าคู่นี้มันน้ำหนักรุ่นเดียวกัน จินตนาการของศึก ONE เนี่ยมันจะกลายเป็นจริงไหมในอนาคตอันใกล้ เขาอาจจะทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพื่อไล่ไปถึงการเจอกันจริง ๆ ก็ได้ มีการทำมวยรอบมโนให้โหวตนะครับแล้วก็โยงไปในเรื่องจริงหรือเปล่า ซึ่งผลโหวตล่าสุดของคู่นี้ก็ออกมาแล้วนะครับ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เอาชนะเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสไปแบบขาดลอยมากๆ โดยแฟนมวยที่โหวตใน IG ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติเกือบจะทั้งหมดนะฮะ ก็มีการโหวตคะแนนออกมานะครับศึก ONE ก็ดีดลูกคิดคำนวณออกมาแล้วนะครับจาก 100%เนี่ยแฮกเกอร์ตี้ได้ไป 74%ส่วนเพชรทนงได้ 26%ทำให้แฮกเกอร์ตี้ชนะไปขาดๆในสายตาแฟนมวย แล้วหลังจากผลโหวตตอนนี้นะครับยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้ง 2 ฝ่ายนะครับเพราะว่าผลโหวตเนี่ยเขามีติดแท็ก IG ของแฮกเกอร์ตี้แล้วก็เพชรทนงด้วย ซึ่งทางเพชรทนงเนี่ยก็สามารถที่จะมาปั่นเรื่องราวผลโหวตนี้ให้ไปสู่การชิงกันจริงๆก็ได้นะก็อาจจะมีโพสต์บอกขึ้นมาว่าศึก ONE เนี่ยจัดให้เจอกันจริงๆเลยก็ได้ ผมขอชิงคิกบ็อกซิ่งแบนตัมเวทกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เส้นของผมคืน ผมจะทำให้คนทั้งโลกรู้ว่าผลโหวตกับการชกจริงนะมันต่างกันเนี่ยเห็นไหมมันสามารถสร้าง story หรือว่าให้นักมวยเนี่ยมาพิมพ์ปั่นกระแสอะไรต่างๆ ได้นะครับ ส่วนคู่ถัดมาที่จะมีการโหวตกันในขณะนี้นะครับก็เป็นสุดยอดของการประกบกันให้แฟนมวยเนี่ยไปคว้ากระป๋องกาวมาเป็นตัวช่วยเสริมสร้างจินตนาการแบบสุดๆเลยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9นะครับแชมป์2กติกามวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งเป็นการไขว้รุ่นกันนะครับรุ่นฟลายเวทกับแบนตัมเวทซุปเปอร์เล็กจะต้องเจอกับซุปเปอร์ใหญ่ซุปเปอร์ยาวบลักกักอย่างโรมันเคเคลียแชมป์2กติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยนะครับเป็นแชมป์2รุ่นไขว้ด้วยก็คือไลท์เฮฟวีเวทกับเฮฟวีเวทเป็นดับเบิลแชมป์อีกคนนึง ก็ลองไปจินตนาการดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดปอนด์ต่อปอนด์น้ำหนักตัวเท่าๆกันเนี่ยแฟนมวยคิดว่าใครชนะ โดยทันทีที่คู่นี้ปรากฏขึ้นให้โหวตเนี่ยก็มีบุรุษผู้หนึ่งนะครับที่ตอนนี้พยายามที่จะหาช่องทางปกติ หรือว่าช่องทางธรรมชาติหนีออกจากศึก ONE Championship เขาก็ปรากฏกายขึ้นในโลกโซเชียลผ่านตัวหนังสือนะครับ เขาคนนั้นก็คือชิงกิซอาราซอฟแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับผู้ที่อยากอยู่เงียบๆคนเดียวในตอนนี้ ก็โผล่ออกมาคอมเมนต์แล้วก็โพสต์แท็กชื่อโรมันเคเคลียร์ไปด้วย ชิงกิซพิมพ์เอาไว้ว่า My brother smash everybody พร้อมรูปสัญลักษณ์นิ้วชี้ ซึ่งก็แปลแบบบ้านๆภาษาไทยได้ว่าโรมันเคเคลียร์พี่ชายของฉัน ทุบแม่งให้หมดทุกคนเลย นี่คือการปรากฏตัวในพื้นที่ของศึก ONE Championship ในโลกโซเชียลนะครับมันน่าจะเป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่มีปัญหากันนะครับระหว่างชิงกิสกับศึก ONE แล้วชิงกิสโผล่มาทำพระแสงอะไรในการโหวตศึกมวยรอบมโนปอนต่อปอนในครั้งนี้ล่ะ ผมขอสรุปมาให้ดังนี้แล้วกันนะครับว่าชิงกิสโผล่มารับแสงครั้งนี้เพื่อ 1. โรมันเคเคลียร์นะครับเป็นเพื่อนกับชิงกิสแล้วก็เคยอยู่ค่ายอยู่ยิมเดียวกันนั่นก็คือกรีดินยิม ดังนั้นการมาโพสต์เชียร์เพื่อนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมโหวตขำๆก็ตาม 2. การโผล่มาของชิงกิสเนี่ยคือการโผล่มากวนกันไปกวนกันมากับศึก ONE Championship นะครับแล้วก็โผล่มาให้ศึก ONE นั้นเห็นว่าฮันแน่รู้นะว่าทำอะไรอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่าศึก ONE ทำคอนเทนต์มวยรอบมโนนี้นะครับมีเจตนาไม่เอาชิงกิสเข้ามาร่วมเป็น1ใน16คนมวยรอบมโนนี้ เพราะว่าคุณก็ลองไปกวาดตาดูแล้วกันนะครับว่ามวยยืนเนี่ยมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งแชมป์ผู้ชายตั้งแต่รุ่นสตรอเวทไปจนถึงเฮฟวีเวทเนี่ยศึก ONE เอาแชมป์ปัจจุบันทุกคนมาหมดเลยนะครับมีอยู่แค่คนเดียวที่เขาไม่เอามานั่นก็คือชิงกิสอาราซอฟบุรุษที่ศึก ONE เจตนาจะปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งจนหมดสัญญาไม่มีคิวชกยังไม่พอนะครับแต่ว่าจะไม่มีพื้นที่แม้แต่พื้นที่เล็กๆแม้แต่ภาพในศึกมวยรอบมโนนี้ด้วยซึ่งชิงกิสเขาก็ต้องมากวาดตาดูมวยรอบนี้อยู่แล้วล่ะครับว่าคอนเทนต์มวยรอบมโนเนี่ยมันมีกูหรือเปล่าวะ พอไม่มีก็ต้องแสดงตัวสักหน่อยในคอมเมนต์แบบนี้แหละ ว่าผมแค่มาโพสต์เชียร์เพื่อนกราฟซึ่งผมมองว่ามันเป็นการดวลกันระหว่างศึก ONE กับชิงกิสนะในการที่ศึก ONE ทำคอนเทนต์มวยรอบมโนปอนต่อปอนเนี่ยโดยที่เจตนาไม่มีชิงกิสแล้วชิงกิสก็มีเจตนาโผล่มาในคอมเมนต์นี้ก็คงรออยู่นานแล้วล่ะว่าเมื่อไหร่จะถึงรอบของคู่ซุปเปอร์เล็กกับโรมันเคเคลียร์จะได้เป็นช่องทางออกมาโพสต์อะไรต่างๆได้เต็มๆไม่ต้องมีเคอะเขินอะไรนะครับเพราะว่าโผล่มาเชียร์เพื่อน แล้วก็มีแฟนมวยโผล่มาคอมเมนต์ตอบกับชิงกิสหลายคนนะครับผมก็ขอเบลอชื่อเอาไว้นะก็มีข้อความเช่น Rematch เปโตเซียน in K1 หรืออาราซอฟ King ก็อวยชิงกิสอาราซอฟกันยกใหญ่นะครับจนมามีอยู่คนหนึ่ง ก็จากชื่อน่าจะเป็นคนไทยนั่นแหละแล้วก็มีข้อความพิมพ์ว่า Your brother might get an elbow and die ซึ่งก็แปลแบบบ้านๆได้ว่า พี่ชายของแกอาจจะโดนศอกจนตายห่าได้ ก็เป็นการสื่อสารให้รู้ว่านะครับคนตอบคอมเมนต์เนี่ยเขาเชียร์ซุปเปอร์เล็กแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดมาจินตนาการแบบเนี้ยปะโท โรมันแคเคลียร์เนี่ยโดนศอกซุปเปอร์เล็กตายห่าได้เลยแหละ จากนั้นตัดภาพมาดูนะครับ ลองนึกภาพต่อดูสมมุติว่าถ้าเกิดศึก ONE เนี่ย เขายัดชื่อชิงกิซอาราซอฟเป็น1ใน 16 คนในมวยรอบมโนครั้งนี้ แล้วสมมุตินะครับว่าสมมุติถ้าเกิดว่าชิงกิซเนี่ยถูกแฟนมวยโหวตจนมาเป็นแชมป์ในมวยรอบมโนนี้ขึ้นมาเนี่ยศึก ONE จะเสียหน้าขนาดไหนนะครับแล้วก็ชิงกิซอาราซอฟจะยิ้มร่าเริงขนาดไหน ดังนั้นก็คาดได้ว่าที่การตัดชื่อออกไปก่อนเนี่ยก็เป็นการตัดไฟแต่ต้นลมตั้งแต่แรกนะครับเพื่อไม่ให้เกิดกรณีที่ว่าชิงกิซถูกโหวตจนเป็นแชมป์มวยรอบมโนนี้ได้ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ